ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นางบัวรินทร์ กองพันธ์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดทวีวิหาร สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลนาแค อายุ สี่สิบแปด ปี อายุราชการ สิบเอ็ด ปี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียน อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต และการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บรรจุรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดทวีวิหาร องค์การบริหารส่วนตำบลนาแค อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดทวีวิหาร องค์การบริหารส่วนตำบลนาแค อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางบัวรินทร์ กองพันธ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ได้รับมอบหมายหน้าที่พิเศษจากผู้บังคับบัญชาให้ปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง สอนประสบการณ์เด็กประถมวัย สอง หัวหน้าหน่วยงานคลัง ผลการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอประเมินได้มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โดยเข้าร่วมประชุมและเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาด้านวิชาการ โดยการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร ประเมินและปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับบริบทและนโยบาย จัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา เหมาะสมกับผู้เรียน บริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น มีกิจกรรมการเรียนรู้วิธีปฏิบัติ Active Learning โดยเลือกรูปแบบการจัดการเรียนรู้ สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ และการวัดประเมินผล จัดทำแผนการเรียนการสอนที่มีองค์ประกอบครบถ้วน แผนการจัดประสบการณ์ มีกำหนดแนวทางประสบการณ์ เพื่อส่งเสริมพัฒนาที่สมดุลทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ผ่านกิจกรรมการเล่นที่เหมาะสมกับวัย และความแตกต่างระหว่างบุคคล ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมิน จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมตามบริบทของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โดยผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดห้องเรียน รักษาความสะอาดห้องเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนในชั้นเรียน รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล เยี่ยมบ้าน พบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง ดำเนินการช่วยเหลือดูแลนักเรียนอย่างเป็นระบบ เอาใจใส่ ส่งเสริมนักเรียนอย่างถูกต้องและเป็นระบบ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินมีการพัฒนาตนเอง ร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ มีการศึกษาค้นคว้าริเริ่ม สร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มีการพัฒนาวิชาชีพอยู่เสมอ โดยเข้าร่วมอบรม สัมมนาวิชาการ ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีต่างๆ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อ มีส่วนร่วม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ในระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ระดับเครือข่าย แสดงบทบาทชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนางาน ทำให้สามารถประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทางวิชาการ และวิชาชีพ นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม ประพฤติเป็นแบบอย่างที่ดี ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ จากการทุ่มเทและการมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทำให้งานที่ได้รับผิดชอบ ประสบผลสำเร็จ และภาคภูมิใจ ผู้รับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น และความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดี ให้ประจักษ์ต่อสายตาท่านคณะกรรมการทุกท่าน ผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมิน ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีต่อผู้เรียน ผู้ซึ่งเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบต่อไป